ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในเนื้อหาของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ใช้ในการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวข้อสอบกันเลยนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ได้อ่านนะครับเนื้อหาของหลักสูตรมาพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าหลักสูตรนี้ใช้กันทั่วประเทศนะครับ แล้วใช้ในการยึดนะครับเป็นกรอบหลักในการจัดการเรียนการสอนนะครับ มีพระเอกของเรื่องนั่นก็คือตัวมาตรฐานนะครับ และก็ตัวชี้วัดนะครับ ตัวมาตรฐานจะทำให้เรารู้ว่าเราต้องสอนอะไรนะครับ ตัวชี้วัดจะทำหน้าที่ขยายนะครับ มาตรฐานนะครับให้ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ สิบสาม เลยนะครับ เนื่องจากว่าตัด ตัดให้มันเข้ากับเนื้อหานะครับ หลักสูตรนี้เริ่มข้อที่ สิบสาม เราก็เริ่มไปตามข้อนี้เลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าข้อหนึ่งถึงข้อ สิบสอง หายไปไหนนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานมุ่งพัฒนาผู้เรียนเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข keyword ของเขานะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับ ในฐานะเป็นพลเมืองไทยและพลโลกหมายถึงข้อใด กอไก่มาตรฐานการเรียนรู้ ขอไข่สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คอควายคุณลักษณะอันพึงประสงค์ งองูตัวชี้วัด เพื่อนๆคิดว่าการที่มุ่งผู้เรียนเนี่ย ที่เรามุ่งสอนให้ผู้เรียนเพื่อให้เขาอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข น่าจะเป็นในเรื่องของอะไร คำตอบคือ คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ก็คือหมายความว่ามาตรฐานการเรียนรู้เนี่ยสอนให้เด็กเก่ง เก่งในเรื่องของความรู้นะครับ ความฉลาดนะครับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์สอนในเรื่องของความดีนะครับ ความดี เก่งดีมีสุขนะครับ สมรรถนะก็เป็นเรื่องของ competency นะครับ เป็นเรื่องของ skill นะครับ เป็นเรื่องของ เอ่อ การ ก็จะมีอยู่ ห้า ข้อนะครับ เป็นเรื่องของทักษะนะครับ โทษทีนะครับ เป็นเรื่องของทักษะสมรรถนะของผู้เรียนนะครับ เดี๋ยวผมมีสูตรในการท่องจำให้อยู่นะครับ ในเรื่องของสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะครับ สิบสี่ การพัฒนาผู้เรียนให้เกิดความสมดุล ต้องคำนึงถึงหลักพัฒนาการทางสมองและพหุปัญญา หมายถึงข้อใด กอไก่ มาตรฐานการเรียนรู้ ขอไข่ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ขอควาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ งองู ตัวชี้วัด การพัฒนาผู้เรียนให้เกิดความสมดุล ต้องคำนึงถึงหลักพัฒนาการทางสมองและพหุปัญญานะครับ เป็นคำนิยามของมาตรฐานการเรียนรู้นะครับ และจะมาเชื่อมโยงในข้อที่ สิบห้า ด้วยนะครับ จะสะท้อนให้ทราบว่าต้องการอะไร จะสอนอย่างไรนะครับ และประเมินอย่างไรหมายถึงข้อใด ต้องการอะไรจะสอนอย่างไร และก็ประเมินอย่างไรนั่นก็คือคำนิยามของมาตรฐานการเรียนรู้ สิบหก สิ่งที่นักเรียนพึงรู้และปฏิบัติได้ รวมทั้งคุณลักษณะของผู้เรียนในแต่ละระดับ ซึ่งสะท้อนถึงมาตรฐานการเรียนรู้ ตรงกับข้อใด มี keyword คำว่าพึงรู้และปฏิบัติได้ คือตัวชี้วัดเนี่ยนะครับ เขาจะมีความชัดเจนนะครับ ในเนื้อหานะครับ ในสิ่งที่เราจะสอนมากกว่ามาตรฐาน มาตรฐานจะพูดเป็นในเรื่องกว้างๆนะครับ แต่ตัวชี้วัดจะระบุนะครับ สิ่งที่ผู้เรียนรู้เนี่ยต้องเรียนนะครับ ในเนื้อหาของตัวชี้วัดนะครับ ซึ่งตัวชี้วัดนี้เรา เราจะเอาไปทำเป็นหน่วยการเรียนรู้แล้วก็แผนการเรียนรู้นะครับ ตรงกับตัวชี้วัดเฉยๆนะครับ ข้อ สิบหก ตอบกอไก่นะครับ สิบเจ็ด เป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนแต่ละชั้นปีในระดับการศึกษาภาคบังคับ ทบทวนการศึกษาภาคบังคับนะครับ การศึกษาภาคบังคับก็คือ กี่ปีครับ เก้า ปี ถ้าเริ่มต้นก็คือ ปหนึ่ง ถึง มสาม นะครับ ชั้นปีที่หนึ่ง ถึงชั้นปีที่เก้า ของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ตรงกับข้อใดนะครับ ปหนึ่ง ถึง มสาม เนี่ยนะครับ เขาเรียน ปหนึ่ง เนี่ยนะครับ ปหนึ่ง เนี่ยเขาเรียนเป็นรายปีนะครับ มสาม เรียนเป็นรายภาคนะครับ เป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนชั้นปีนะครับ คำว่าชั้นปีนะครับ ในระดับการศึกษาภาคบังคับด้วยนะครับ นั่นก็คือตัวชี้วัดชั้นปีนะครับ ตัวชี้วัดชั้นปี ข้อ สิบเจ็ด ตอบขอไข่นะครับ สิบแปด เป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อันนี้เป็นตัวชี้วัดช่วงชั้นนะครับ หมายความว่าม สี่ ถึงม หก เลยนะครับ เป็นระยะเวลา สาม ปีนั่นเองนะครับ เราเรียกว่าตัวชี้วัดช่วงชั้น ตัวชี้วัดมีอยู่สองลักษณะนะครับ ก็มีตัวชี้วัดชั้นปี แล้วก็ตัวชี้วัดช่วงชั้นนั่นเองนะครับ ก็คงไม่อธิบายลงลึกนะครับ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะไปดูเบื้องต้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะไปทำข้อสอบตัวถัดไปนะครับ ผมอยากนำเรียนพี่น้องให้รู้จักกับตัวชี้วัดนะครับ ซึ่งตัวชี้วัดเนี่ยนะครับ จะเรามาอ่านไปพร้อมกันนะครับ ตัวชี้วัดระบุสิ่งที่ผู้เรียนพึงรู้และปฏิบัติได้ รวมทั้งคุณลักษณะของผู้เรียนในแต่ระดับชั้น ซึ่งสะท้อนถึงมาตรฐานการเรียนรู้ มีความเฉพาะเจาะจง มีความเป็นรูปธรรม นำไปใช้ในการหนึ่งกำหนดเนื้อหา สอง จัดทำหน่วยการเรียนรู้ สาม จัดการเรียนการสอน และเป็นเกณฑ์สำหรับการวัดประเมินผล เพื่อต่อตรวจสอบคุณภาพผู้เรียนนะครับ ตัวชี้วัดเนี่ยเราจะเอาไปทำจัดทำเป็นหน่วยการเรียนรู้นะครับ นี่คือ keyword ถ้าข้อสอบเขาถามว่าถ้าจะทำหน่วยการเรียนรู้จะเอาสิ่งใดต่อไปนี้นะครับ ไปจัดทำกอไก่มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ อย่างนี้นะครับ ขอไข่หน่วยการเรียนรู้อย่างนี้นะครับ สามารถออกได้นะครับ ตัวชี้วัดมีอยู่ อันนี้คือประเด็นข้อสอบเลยนะครับ ตัวชี้วัดมีอยู่สองลักษณะนะครับ นั่นก็คือตัวชี้วัดชั้นปีนะครับ จะใช้ในระดับชั้นป หนึ่ง ถึงม สาม นั่นก็คือเป็นระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ส่วนตัวชี้วัดช่วงชั้นนะครับ เป็นระดับของมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเองนะครับ ตัวชี้วัดมีอยู่สองลักษณะนะครับ ทีนี้เพื่อเป็นการสื่อสารให้ตรงกันนะครับ เขาจึงได้จัดทำรหัสกำกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับ ซึ่งมีดังต่อไปนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ กลุ่ม กลุ่มก็คือกลุ่มสาระ สอง สาระมาตร ต่อกันเลยนะครับ สาระกับมาตร สาระนะครับกับมาตรฐานข้อที่ชั้นข้อสุดท้ายนะครับ สีเหลืองก็คือชั้นข้อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปตะลุยดูตัวข้อสอบกันเลยนะครับ ข้อที่สิบเก้า ตัวเลขหนึ่งที่ขีดเส้นใต้หมายถึงข้อใด เมื่อกี้นี้เราได้ฝึกดูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เทคนิคในการท่องจำนั่นก็คือกลุ่ม สารมาตร ต้องแบบนี้นะครับ ชั้นข้ออ่าเรามาไล่เรียงกันเลยนะครับ ตัววอนี้ก็คือกลุ่มใช่ไหมครับ ตัววอนี้คือกลุ่ม กลุ่มเอาไปละ สาระ สาระก็คือเลขหนึ่ง มาตรก็คือเลขหนึ่ง มีจุด ชั้นปหนึ่ง ไม่ใช่ปหนึ่งทับสองนะครับ เลข ชั้นปหนึ่ง แล้วก็ทับสองนี่ก็คือข้อ ข้อที่สองนะครับ นี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่า อีกครั้งหนึ่งนะครับ เทคนิคในการท่องจำผมขอใช้สีอื่นนะครับ เพื่อนๆเขียนลงไปกลุ่ม กลุ่มอาจจะไม่ได้เขียนแบบนี้นะครับ แต่ผมประหยัดเวลานะครับ กลุ่ม สาระ สาระมาตร ถ้ามีนะครับ เพื่อนๆเขียนแบบนี้เลย ชั้น ข้อ แล้วเรามาเติมกันทีนี้ อ่ะ กลุ่มนั่นก็คือวอแหวนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ สาระที่หนึ่งนะครับ มาตรที่ข้อที่หนึ่ง ชั้นปหนึ่งนะครับ ข้อที่สองนั่นเองนะครับ แสดงว่าคำที่ขีดเส้นใต้นะครับ นั่นก็คือมาตรฐานนั่นเองนะครับ อ่า ก็เป็นเทคนิคในการท่องจำนะครับ กลุ่มสารมาตรชั้นข้อนั่นเองนะครับ ข้อ ยี่สิบ ในการแก้ปัญหาการดำเนินชีวิต และการศึกษาต่อการมีเหตุผลต้องเรียนวิชาใดนะครับ โอ้ ข้อสอบคงไม่ลงลึกถึงขนาดนั้นนะครับ ก็เพื่อนๆดูผ่านๆนะครับ ใช้ในการแก้ปัญหามีเหตุมีผลนะครับ ข้อนี้นั่นก็คือความหมายของการเรียนคณิตศาสตร์นะครับ ค้นคว้าหาความรู้อย่างเป็นระบบนะครับ ทำไมถึงอย่างเป็นระบบนะครับ ก็กระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ห้า ขั้นตอน อย่างเช่นเริ่มต้นที่การตั้งสมมติฐานนะครับ เป็นระบบไหมครับ เป็นนั่นเองนะครับ อย่างมีเหตุมีผลนะครับ แต่ครูวิทย์ก็มักซื้อเลขได้ล่ะ <laughs> เป็นการอนุมานนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ ของครูวิทยาศาสตร์นะครับ มีแต่ครูวิทย์นะครับ สายมูทั้งนั้นเลย ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ วิทยาศาสตร์ ยี่สิบสอง ชื่นชมการเห็นคุณค่าในภูมิปัญญาไทย และภูมิใจในภาษาประจำชาติ โอ้ ข้อนี้อยากให้ออกจริงๆเลย นั่นก็คือภาษาไทยนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เรามาดูเรื่องกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมีกี่กิจกรรมนะครับ เอ๊ะ ข้อนี้ยังไงเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาต drop down ข้อ ยี่สิบสาม ไปเลยนะครับ ผมขออนุญาตมาข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ย ข้อสอบแบบนี้ออกโอเคนะครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแบ่งออกเป็นกี่ลักษณะครับ แบ่งออกเป็นสามลักษณะนะครับ ผมขออนุญาตพาพี่น้องไปดูลักษณะจริงๆของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ในนี้มีอ่านี่นะครับ กิจกรรมรักพัฒนาผู้เรียนของเรานะครับ มีอยู่สามกิจกรรมนะครับ เราเรียกว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ซึ่งแตกต่างจากกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ อันนั้นจะเป็นเงินสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ ในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ หนึ่ง ประกอบด้วยกิจกรรมแนะแนวนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ผมให้เทคนิคในการจำนั่นก็คือ กิจกรรมพัฒนาสามนนะครับ แนะแนวนักเรียนณสาธารณประโยชน์นะครับ แนะแนว แนะนักนะนะครับ แนะนักนะนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ แล้วก็ของกิจกรรมนักเรียนเขาก็จะแตกย่อยออกไปอีกนะครับ เป็นกิจกรรมลูกเสือรอดอผู้บำเพ็ญนะครับ ชุมนุมชมรมนะครับ ก็จะแยกประเภทของเขาออกไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตะลุยตัวข้อสอบกันเลยดีกว่านะครับ อ่า กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแบ่งเป็นสามลักษณะนะครับ นั่นก็คือ แนะ นัก นะ นะครับ แนะก็คือแนะแนวนะครับ กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เราเรียกว่ากิจกรรมสามนนะครับ พัฒนาสามนโอเคไหมครับ เทคนิคในการจำผมน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ กิจกรรมใดมุ่งให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ พัฒนาอย่างรอบด้านเพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม ถ้าได้พัฒนาตนเองนะครับ อย่างรอบด้าน น่าจะเป็นในเรื่องของอะไรครับ น่าจะเป็นความหมายของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จำไว้นะครับ กิจกรรมใดส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักตนเองนะครับ รู้จักตนเองนี่ keyword เลยนะครับ รู้จักตนเอง รู้จักตนเองนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมอะไรครับ กิจกรรมแนะแนวนั่นเอง กิจกรรมแนะแนวนะครับ มุ่งเน้นในเรื่องของให้นักเรียนรู้จักตนเอง รักสิ่งแวดล้อมนะครับ สามารถคิดตัดสินใจคิดแก้ปัญหานะครับ นี่คือ keyword keyword ของแนะแนวนั่นก็คือให้รู้จักตนเองนะครับ ต้องท่องเลยนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ กิจกรรมใดที่ทำให้นักเรียนรู้จักตนเองนั่นก็คือกิจกรรมแนะแนวนะครับ ยี่สิบเจ็ด กิจกรรมใดมุ่งพัฒนาความมีระเบียบวินัย ความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีนะครับ ความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีนะครับ เพื่อนๆนึกถึงอะไร นึกถึงระเบียบวินัยนึกถึงอะไร นึกถึงลูกเสือ นึกถึงอะไรครับ บำเพ็ญยุวะนะครับ นึกถึงรอดอนะครับ รักษาดินแดนนะครับ นั่นก็คือเขาจะอยู่ในกิจกรรมนักเรียนนะครับ ยี่สิบเจ็ด ตอบคอควายนะครับ ยี่สิบแปด กิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม โอ้ อันนี้ keyword ก็ไม่ต้องเดาเลยนะครับ สาธุข้อสอบสาธุ <laughs> สาธุข้อสอบมามาจงมา เอาข้อนี้แหละนะครับ บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ เดาได้ไม่ยากเลยนะครับ ตอบงองูนั่นเอง ยี่สิบเก้า กิจกรรมที่เพิ่มมาจากหลักสูตรแกนกลาง สองห้าสี่สี่ โอ้ เท้าความไปไกลเลยนะครับ ข้อนี้ก็ขอให้เพื่อนๆดูผ่านๆนะครับ งองูนะครับ เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์นะครับ ข้อใดไม่ใช่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนี้ข้อสอบนะครับ ข้อใดไม่ใช่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ สามนออย่างที่ผมได้นำเรียนแนะนักนะนะครับ เห็นไหม มัน มันตัดไวเพื่อนๆ เขาอาจจะเอาทัศนศึกษาเข้ามานะครับ ทำไมล่ะถึงเอาทัศนศึกษาเข้ามา เพราะทัศนศึกษาเป็นหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่รัฐสนับสนุนงบประมาณมาให้นะครับ แต่ไม่ใช่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ มันจะมีคำว่าคุณภาพมาด้วยนะครับสำหรับเงินตัวนั้นนะครับ เนี่ยข้อสอบก็จะเอามาประมาณนี้ ฉะนั้นตรงนี้กาไว้เลยนะครับ ข้อสอบนะครับ ข้อสอบออก ออกบ่อยด้วยนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆจำเทคนิคสามนผมไว้ให้ดีนะครับ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดระดับการศึกษาเป็นกี่ระดับนะมาอีกแล้วนะครับ รวมอนุบาลไหมนี่ แกนกลางนี่ ไม่รวมนะครับ แกนกลางนี้จะจัดระดับการศึกษาออกเป็นสามระดับ อนุบาล อ่า ไม่เกี่ยว ผมรู้ว่าคุณคิดอยู่นะครับ คุณคิดอยู่แสดงว่าเพื่อนๆเข้าใจนะครับ สามระดับ หนึ่ง เริ่มต้นที่ประถม มัธยม แล้วก็มัธยม มัธยมทำไมมีสองล่ะ ก็มัธยมต้น แล้วก็มัธยมปลาย ประถมต้น ประถมปลายมีไหม ไม่มีนะครับ เขาจัดระดับออกเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการจัดโครงสร้างเวลาเรียนนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปดูในโครงสร้างเวลาเรียนก็จะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงจัดระดับการศึกษาออกเป็นสามระดับในหลักสูตรแกนกลาง สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ การจัดระดับการศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานข้อใดถูกต้องมาแล้วนะครับ ผมอธิบายขยายความข้อนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนประถม อ่ะ ข้อนี้มีประถม ประถม ประถมวัยไม่เกี่ยวนะครับ มัธยมต้น มัธยมปลาย เห็นไหมครับ สามสิบสอง ตอบงองูครับพี่น้อง ออกบ่เกินนี่ตรงนะ เอา เอาง่ายๆข้อสอบร้อยข้อเขาให้ผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณมีสิทธิ์จบผิด สี่สิบ ข้อนะครับ อ่ะ ข้อก็ได้ เอา เป็นได้ล่ะ เขาให้ผิดต้องบักหลายแหม ก็จะไปผิดหลายคักปานนั้น ก็สิบ่พอเฮ็ดได้แหน่บ่ สามสิบสาม การศึกษาระดับใดที่มุ่งเน้นทักษะพื้นฐาน การอ่านการเขียนการคิดคำนวณ ทักษะการคิดพื้นฐาน ถ้าเห็นคำว่าพื้นฐานนะครับ คือระดับที่เขาต้องการ สาม อาร์ มากที่สุดนะครับ สาม อาร์ แปด ซี นะครับ นั่นก็คือระดับประถม ถ้าเพื่อนๆอ่านแผนการศึกษาแห่งชาตินะครับ มันจะมีคำว่า สาม อาร์ แปด ซี เข้ามานะครับ อาร์ ที่หนึ่ง นะครับ reading โรงเรียนจะต้องมีครูภาษาไทยตามมาตรฐานตำแหน่งอันดับหนึ่งนะครับ reading นะครับ writing ตัวแรกโอ้ผมอธิบาย read ก่อนนะครับ read ก็คืออ่าน อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นนะครับ อ่านออกเอา writing โอ้เขียนไม่ถูกนะครับ เขียนไม่ถูกนะครับ writing แต่ R ตัวนี้คือ writing writing ที่มาจากการเขียนนะครับ อ่านออกเขียนได้ แล้วสุดท้ายนะครับ การคิดคำนวณก็คือ arithmetic นะครับ arithmetic นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น จะเกิดขึ้นในระดับชั้นประถมศึกษานะครับ ข้อ สามสิบสาม ตอบกอไก่นะครับ มุ่งพัฒนาทักษะ สาม ด้านนั่นก็คือ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นนั่นเองนะครับ เขาถึงมีการ reading test นะครับ ในระดับชั้นประถมนะครับ โดยเฉพาะชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ มีการสอบ reading นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ reading นี้ป หนึ่ง นะครับ เอ็น ที ป สาม นะครับ โอเน็ต ป หก ม สาม ม หก นะครับ สามสิบสี่ การศึกษาระดับใดมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้สำรวจความถนัด ความสนใจของตนเองนะครับ ถ้าเห็น keyword คำว่าสำรวจ ความถนัด มี มี มีอยู่สองสำรวจนะครับ ถ้าเป็นประถมเนี่ยมีสำรวจไหมเมื่อกี้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีสำรวจ สำรวจจะมีอยู่สำหรับเด็กที่ขึ้นในระดับชั้นม.ต้น ความถนัดและความสนใจของตนเองนะครับ นั่นก็คือระดับชั้นม.ต้น แต่ถ้าเป็นม.ปลายนะครับ จะเป็นการเพิ่มพูนนะครับ สำรวจม.ต้น เพิ่มพูนม.ปลายนะครับ เพิ่มพูนทักษะเฉพาะด้านนะครับ ตอบสนองความสามารถความถนัดก็คือต้องเพิ่มพูนทักษะเฉพาะด้านให้เขานะครับ ไม่ว่าจะ เอ่อ เพื่อการเรียนต่อนะครับ ทางด้านสายสามัญแล้วก็สายอาชีพ สายสามัญหมายความว่าให้เขาไปเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้น ก็คือปวสนะครับ ในระดับอาชีวะ ระดับอุดมก็ปตรีใช่ไหมครับ ระดับที่สูงขึ้นนะครับ เพิ่มพูนทักษะ เอ่อ ปวสนี้ก็คือด้านวิชาชีพใช่ไหมครับ ถ้าแยกกันออกไปอีกนะครับ ปตรีก็ในเรื่องของ เอ่อ การศึกษาระดับปริญญานะครับ ของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ส่วนปวสเนี่ยสังกัดอาชีวะนะครับ อันนี้เป็นของระดับชั้นมัธยมปลายนะครับ